พูดอะ
อืมอืมอืม
ว้าว
เป็นไดพี่น้อง โอ้ แผนกซิมเด้นี่
กินคำใหญ่ติดข้อใจ
อืม
งามค่ะ
กินแก้วมังกรมาเป็น
หวาน
ใส่ตู้เย็นแซ่บกว่านี้นะ
อืม
ฮ้อน
ใส่ตู้เย็นสุดยอดเลยเนี่ย คือหลานว่าเหรอ
มันยังบ่เขียวอยู่เขียวแต่
เพราะมันส่วนลวดเด้พี่น้องกับมันแซ่บ รถคนการอีสานพามวลมาเบิ่งบักนาวใหญ่ สวนหลานสาวหลานไผ่ อัน บักนาวนี่นี่ เพราะเป็นหมักสมโอ มางวดก่อนนั่นมันบ่ทันใหญ่มางวดนี้โอ้ตกต้นติดเส้น สิบ่ได้อันใส่ลาบสร้างมาเนาะ หน่วยหมักนาว ใส่ลาบสร้างลาบงัวแล้วมันหน่วยใหญ่บัดนี้อันนี้ยังมันอีกใหญ่คักนะนี่ ดู
ยังบ่สุกอยู่
พันธุ์นี่หยังบุนี่มันบ่แม่นหมักนาวสีเด้พี่น้องหมักนาวสีก็ตั้งหากหมักนาวสีมีอยู่สิพาไปเบิ่งหมักนาวสี อันนี้หมักนาวพันธุ์ใหญ่ นี่คักใหญ่เนี่ย นี่หน่วยหน่อยด้วยนี่ ผู้ใด ผู้ใดอยากได้บ่พี่น้องพันธุ์หมักนาวพันธุ์นี่มึงดู
เอา นิดนึง
นาวพูดมักนาวผู้
เอาหน่วยนู้นเอาหน่วยนั่นละเด้อ เออ
มันลงกันไหม
แล้วเฮามา
ฉีดยาท่านละล่างเนี่ย
อืม พาไปเบิ่งแก้วมังกร
เจียบ หน่อย
พอหน่อยได้หมด
บ่ทันใหญ่บ่นี่
ว่าให้มันหมายถึงน้ำรถจับมันน้อยน้อยให้น้อยยังมัน
เขียบบักเขียบพันเพิ่น
ข้างที่ ตาตีเลย
ไอ้ที่ยังไม่ถูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตีเฮาก็เอาไปบ่มเอาเลยอู้ผุนหน่วยใหญ่
เบิ่งเบิ่ง
กูหน่อยสุกแล้ว
บักเขียคืนพี่น้องเอ้ย
เราเก็บ
นี่หน่อยนะ
เราต้องเอาอู้ยผุนเอาเบิ่งแน่
โอ้มันเรียนมันเหรอพี่นั่น
เฮ้ย
มันเรียนกันสิสุก
เอาเอา
ได้ล่ะ ให้เราเนี่ย พันหยัง
ไม่รู้
มาเขียบนาง
อัน ถามเจ้าของว่าพันหยัง
ลูกเขียบ ไม่รู้
พันบ่รู้เด้อพี่น้องเนี่ย พันบ่รู้
เดี๋ยวไปบัดเดี๋ยวก่อนให้
เอาอีปุกไงพุ่น
ไงคักไงแม่มึงดูกูด่ะ
ถ่ายรูปก่อน
อืมอีปุกไง
เอาไปบ่มได้บ่นี่อ้อย
มันใหญ่ดอก
จักแล้ว
บ่บ่สุกดอกมันบ่แก่เขาน่ะ
ได้ ได้อย่างเดียว
ก็ลักเอาของเพิ่นเนาะ
อืม
รักมาก
ลักเอาแม่นึงกันนะ
รักแล้ว
ลักเอากันเด้อ
บ่บ่
โอ้ย
ปุก
มันคือเขีย
นี่หรอกนะ อืม
อันสิเอาอยู่อีปุกก็หลายหลาย
น่ะนะเบิ่ง
เพิ่นบ่กินหว่า
ว่าบอกอือมาหาในห้องมันนอนเลยเป็นเหี้ย
กระโพดกระโพดได้พี่น้องเขียบ นี่ไง อันสวนหลาน สวนหลานไผ่พี่น้องมาสวนหลานไผ่ อยู่บ้านไม้หนองดินดำ อำเภอเมืองบึงกาฬนี่ละ
เบิ่งอีปุก
หาเบิ่งบ่มีฮอดใบ
อีปุกสิเอาอยู่จักกระสอบปุ๋ยหนึ่งพี่น้อง
ก็ไล่ใบพู
โอ้ยเบิ่งเบิ่งสิลักของเพิ่นแต่ว่าเอาเข้าถุงเสียบ่หลง
บ่มีน้ำบ่ได้เนี่ย มันมีน้ำบ่ได้เนี่ย
หมองนาวแป้นพี่น้อง ดกคักดกแน่ หมองนาวแป้นกระดก มาพี่เฮาบาดนี่ สิพาไปเบิ่งหมากแก้วมังกร
ซิมมันดู
มันพันได้สุก หวาน แม่มึงมาบอกไว้เพิ่นเข้าได้บ่น่าจงทางไว้ให้อยู่เด้
มันบ่เข้า มันได้ออก ตายเรื่องกินกับผิวเอ้ยนี่รถ
ถ่าย อืม งามคักงาม
สีม่วง
มาดูในว่าสีม่วง
นี่เด้มันจังสิ สีม่วงพี่น้องเพราะว่า มันปิ่นขึ้น เบิ่งง่าย
หัวมันลงเลยบ่กินขึ้นวะ
สีขาวมันมันสิลูบขึ้นเบิดทั้งสีเด้เนาะ
อืม
ไม่รู้ สิอันนี้มันก็รูปขึ้นนี่แหละ
มึงเด้อ
มันก็บ่เป็นสีขาวมันก็ต้นเดียวกัน
เดี๋ยวมันนี่เด้นี่เด้มันปิ่นให้เบิ่งอยู่นี่เด้โอ้ยังเกิดใหม่อีกโอ้ย
เห็นบ่ มันก็ขึ้นมาได้เหรอรถ
อืม มึงดู มึงดูมึงดูมึงดู พุ่นน่ะ พันสีม่วงเด้อพี่น้องสีขาวอยู่พูนต้นทั้งคุณ นั่นน่ะ มันมันหวานลูก พุ่น
งานยังบ่งบ่กล้าไปเอาดอก
นั่นไง สะอ่อนมากมากกวนเพิ่น นี่นี่แห้งหน่วยใหญ่ไหนนี่นะ นะ หน่วยนี่แห้งหน่วยใหญ่ มาส้มสวนบักมังกรเพิ่น สวนหลายอย่างล่ะ ผสมผสาน มันอันนี้สีม่วงเด้อสีม่วง
นั่น บักตันตก
เบิ่งหน่วยมันก็รู้สีม่วง
บักตันตกคว้างนี่นี่แหละ มันกระโดดที่ขาเงาๆนะสิโดดขามคว้างไงแน่นอน โดดว่าขามแล้วตกไม่ได้เลยล่ะมึงเอาแก้วมังกรหน่อยนะพวกมึงเนี่ย
สนทั้งนี้บ่บ่ทันได้สุกหลายเท่าสนพุ่น มื้อนี้สิเก็บมังกร
มัน มันเป็นดีมันนี่นะ
มันบ่แม่นแล้วคันสิซั่วเขาแน่นั่น
ตัดกวน ตัดงามันเลยเดิน
จนว่าสีม่วง
บิดเอาก็ได้ละเออว่า
ตัดบาทเดียวออกมาพี่น้องเอ้ยม่วง
เดี๋ยวนะ
เมื่อยนี่เอ้าพา
ครับ
เพราะว่า จั่งใดมันก็ต้องได้พาอยู่แล้ว
พูดอะ
อืมอืมอืม
ว้าว
เป็นไดพี่น้อง โอ้ แผนกซีมเด้นี่
กินคำใหญ่ติดข้อใจ
อืม
งามค่ะ
กินแก้วมังกรเนาะเป็น
หวาน
ใส่ตู้เย็นแซ่บกว่านี้เนาะ
อืม
ฮ้อน
ใส่ตู้เย็นสุดยอดเลยเนี่ย คือหลานว่าเหรอ
มันยังบ่เขียวอยู่เขียวแต่
เพราะมันส่วนลวดเด้พี่น้องกับมันแซ่บ
อืม
ว่าสิ โอ้ย มาเก็บเมื่อก่อนพี่น้องอ้าวมือ
อันนี้กอยังนะรถ
เก็บมาแต่พุ่นเนาะ
อันนี้กอยัง
อันนี้อันนี้ต้นนั้นซับลาบเนียนต้นไม่กวด อันเขาเจ้าไปเฮ็ดไม่กวดกวดเฮือนเด้อพี่น้องเลย อันบ่แม่นหญ้าหกเด้อไม่กวดเด้อนี่ อยู่บึงกาฬเขาเจ้าเอิ้นต้นแขม เอาไปเฮ็ดไม่กวด
เรื่องมันหน้าเขาผุ่งมาก่อนนี่แหละหลายรอบแล้ว รถนั่น มันตั้งกล้องก็ดีครับ
โอ้
ดีบ่มองตั้งกล้อง
ยหน่วยนี่นะ
ตั้งไว้แหละรถนี่นั่นนี่มันสุกมัน
บิดเอาได้อยู่บ่อ้อยกูบิดมาแล้วเด้ กูบิดแล้วจังขาด
ยังบ่อันนี้ค่ะอยู่ เพิ่มจังสิหาได้อยู่หันหน่อยนะมันก็ได้ได้
บิดจังไดวะ
อืมดูแล้ว เออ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 
นั่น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 ปาดบ่ดีมันก็ตอดจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแม่มันห่วง
แก้วมังกรหนีบมือ
เออเอา น้ำมันปัก
โอ้ ย
มันเป็นสีชมพู
เอามาปาดด้วยนี่
อืม อืม
เป็นหยังคือเป็นยางหอมแมว
ให้ให้ร้านชายปาดโซ่ กูเด้อเบิ่งร้านล้อรอเด้อบ้านได้มีเมียน้ำบ้านน้ำเมืองเขาดอก
นี่ได้ไปบ่น่ะ
มาถามเจ้าของสวนถาม
อืมนะ อืม เก็บจาก
เดี๋ยวจะส่งรูปหมาออกโดให้มันมันเอาว่างหัวคือกัน
บ่
นะ
เปรียบเทียบว่า
ติ้งให้จังสินะ
อันนี้บ้านได้บ่เนี่ย
เบิ่งไว้เข้มๆแหม
เนาะอ้อย
เอายังบ่ได้อยู่ติอันนี้
บ่บ่มันเหลืองอยู่
มันบ่เข้ม
อืม
โอ้ย เฮ็ดงานไม่เมื่อยเด้อพี่น้อง เฮ็ดงานไม่เมื่อยนี่ เด็กหน่วยหนึ่งนี่ เข้าตันโหลดนี่
เพิ่งรู้ได้ว่าเขาจะปลูกก็จะเสียบลงเลย
นี่ดิ
แล้วกูปลูกไว้สักอย่างยากใช่ไหม
อันหน่วยสูงสูงเขียวอยู่
มันเตอร์บ่เกิด
เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้บักมังกรม่วง อยู่บ้านไม้หนองดินดำโอ้บ้านนั้นอีหยังก็ พรนิยมกับบ้านไม้พรนิยมก็คือกันนั่นแหละบ้านเขาเจ้ามันบ้านใหญ่ เขาเจ้าขยายออกหลายหมู่บ้าน อำเภอเมืองบึงกาฬเข้าสิละ
มืออื่นเกี่ยงสวน
แต่ว่า
มืออื่นเกี่ยงสวน
มาดูบ่ได้ตัวพี่น้อง เมด
มันมันถาม
ย่านเมดหอดงามันอยู่ มึงดูมึงดู กินกับลาบปลาดุกเนาะอันนี้แม่ นี่ บีบในแกนลงลาบปลาดุกเด้อนี่พี่น้องบีบในลงลาบปลาดุก
อืมนกหัวจุก
อีหลีบ่
เออฉันนกหัวจุก
เพราะว่าคืออยู่
อันนี้เด้ ยังบ่ได้บ่หน่วยนี่ โอ้ยจะแม่นย้อนมันแห้ง
อุ้ยอีหลีนะรถ
ใช่ล่ะ
นี่นี่นี่
มันดิ
โอ้ยอยากต่อเด้เนาะ
นั่นน่ะเห็นนี่ป่ะตัว
แม่นแม่นแม่นบ่แม่นนกแทดดากแดง
นกหัวจุก
มันคือห้องมวนเท็ดตัวนี้
นกหัวจุก
นกหัวจุกอันนกไอ้แล้วเลี้ยงตัวแม่ลันนั่นกับเขาแบบนี้
เอ้าเอาปล่อยไว้มันห้องให้ฟัง
เอาไปตามไม่ใช่อะไรวะ
เก็บเอาบักนาว
เก็บเอาบักเขือนี่ละคุณแม่ที่อ่อนหลายนี่
บอกให้นี่
ใส่กับลาบปลาดุกเดี๋ยว
หมุนแล้วแล้ว ออกแก๊กแล้วนะ โอ้ย
งามันนั่นติ อืม
อยากได้แบบจังซี่นะสิหน่วยน่ะ
อืม
บ่ได้สวยสู้แดดเด้อค่ะผู้ขาฮ้อนอยู่
อัน เก็บจังไดก็เห็นมันหัก
อือฮึ
อันนี้เขาต้องเอาออกหน่วยหนึ่ง
อือฮึ ฮ้อน
นี่นี่น้องนี่นะน่าสิเอา
เยี่ยมมุม
มาน่าสิถือ
เอาใส่
กระทังสีหนึ่งเหรอ บ้านคนนิยมเด้ มาเด้อมาเก็บอัน เกี่ยวมังกรสีม่วงน้ำกันเอ๊ะน่ะเห็นบ่เก็บบ่ดีแม่มันกระตอด มันไม่สุก ตรงนี้มันยังเขียวหลายอยู่เขาก็อย่าเฝ้าเอา ยังเกิดยังเกิดอีกอยู่เด้พี่น้องเห็นบ่ มีไปเรื่อยๆของมัน มันก็ไปเรื่อยๆของมันเนาะพี่น้องเนาะ อืมเห็นบ่ มันก็เป็นของมันไปเรื่อยๆ
เสียใจเด้บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
มันได้สุกคักพี่น้อง สะอ่อนอยู่ สะอ่อนพุ่นน้อยพุ่นแห้งน้อยพุ่นแห้งแห้งใหญ่ เอามอนมึงไม่หิวนี่ที่นาหิวตานั่น เก็บบักนาวต่อพี่น้องเก็บบักนาวต่ออัน มึงดูจุดแตก แตกมาหย่ามึงดู เอามันคือหล่นอ้อย
มันหล่นมันออกมาสูงไปสีหล่นแล้วเนาะ
มันก็ต้องเก็บเอา
หมอมันไปบ่ได้เอ้า
ได้
เอ้า พี่เอาเก็บไข่นั่นรถเนาะ
มึงมันหล่น
อันจะซุ่นแห้งไหนนั่นรถอืม
มีแดงทั้งหัว
สะอ่อนมีแต่แนวดกดกกูด่ะ
ว้าน้ำแก้วมังกรปากขวดขนาดเลย
ป่าดินบุบบับบุบบับอยู่ เมื่อซาเขานั่งซีสปิวเว้ย
ว่างนี่ได้บ่ได้อันใดหั่น
เอาล่างเล็บเท่านั้นแล้วต้องมันหล่น ดูเบิ่งดูน้องเบิ่งดู เบิ่งดู ถึงไหม
น่ะพี่ว่าไทยอันตรงนี้
จุ่มข้างในตารางอย่างเงี้ยมัน
ตั้งแต่หัวนี่
อื้อหือ
รุ่มทั้งสาทั้งสองกันเนี่ย
หมูก็ไม่ได้อยู่หมอปะนะเนาะ
บ่ รู้เปลี่ยน
แซ่บ
มันก็บ่ต่างอย่างนี้ก็บักแตงธรรมดาเขาเนี่ย
โอ้แตงอันนี้ตำแซ่บกว่า
อันนี้บักแตงเด้นี่พี่น้องบักแตง
แม่มิมเต็มเลยปะ
อันบักแตงอีหยังเกาะ
เป็นจริง
แตงจริงแตงอีหลีเห็นไหม <laughs> จะสิว่าแตงหยัง
นี่นะ เป็นนี่บ่พี่นั่นดีนั่นดี
พูดอะ บักแตงอีหลี แตง นี่นี่บักแตง พูดด้วยนั่นยังไง เจ็ดวนควรอยู่ กลมเน็ตไว้มันกลม
อันเดียวกันเนี่ยว่ะ ดมมึงดู
พี่น้อง มันกลม
อันเดียวกัน
พี่น้องว่าแม่นพันธุ์เดียวกันกับอันวังยานี่บ่
อันเดียวกัน
อันนี้มันคือแตงไทยอันนั้นคือบักแตงยาว
โอ้ยลุงเชื่อแห้งไร
เนี่ย มันคนละสายพันธุ์เนาะพี่น้อง
อืมอันเดียวกันนั่นไล่กันไล่เดียว
มึงดู
อันนี้สายพันธุ์เอียงนี่
ว่าบักเขียเฮียนย้วยมันแสบ ดูแล้ว เขียไว้เกียเดียว
ก็ใส่นั่นล่ะ
อัน ไข่แม่งคงมา ไข่แม่งมาพี่น้องพี่น้องเบิ่งบักเขียอันนี้ แซ่บเด้นี่ อัน อันนั้นก็มีหมากมังคุดละมุดลำไย สีขาวนี่สีขาวพี่น้องสีขาว
นี่นะรถแตงมันเป็นบักแต
สีขาวมันจะบ่อัน
งนั่นน่ะ
นั่นล่ะแตงไทย
หมูแมน
แตงกิ่ง
แตงไทย
ผักแตงกิ่ง
แตงไหนนั่นเห็นอยู่บ่แตงไหนมันสมควรที่สิเลียมเรียวปานนี้
แตงไทยเนาะพี่น้องเนาะ
น่าดมมึงนวลหน่วยเนานะ
ใครจะกิน
น่ะ
เก็บบักเขียก่อน
อย่าเฮ็ดให้ขายหน้าเด้
นั่นดิ
อันสีขาวพี่น้องสีขาว
ขายยังไง
ว่าแต่มันสิเป็นสีม่วง
เอามาสักริมสิ ร่องสีขาวบัดนี้ ของยานี่ร่องสีม่วงเดี๋ยวเอาไว้ค่ะ
เอานี่ไป เออ
ติดไม่ติดมืออยู่
อุ้ย
เมื่อกี้นี่สีม่วงมันนี่สีขาว อืม เด้อพี่น้องเจ้าของสวน จังสี่เลยสวนเพิ่น มาเล่นน้ำเพิ่น
แล้วไป พูดง่ายๆพูด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องรถคนบึงกาฬอีสานพาม่วนนี่ เพิ่นปลูกงาม
บ่เอาบ่ใบกะเพรา เขาได้ใส่น้ำสวนนี่ละยายไปตลาด เขาปิดตลาดแล้วบัด
อันแดดฮ้อนก็สู้ตายอย่าเบิ่งแบบพริกดู
อันนี้ตัวตั้งเอาในลูกที่หู
อันพริกพูดแบบ
เดี๋ยว
สองหน่วย
พริกโพ
มันสองหน่วยเครื่องๆกันได้เลยค่ะ
นี่วะ
อันนี้สีขาวสิ
เอามันยังนั่นเดียวคุณน่ะ
สี
คุณน่ะ
อันนี้สีม่วง
เอาไปแม่ขอยาหนึ่งวงเขาไปรถ
นี่แม่ทั้งหัวมันไหม ตัดเอาโลดสองหน่วยมันตึงแล้วล่ะ เอาอยู่อยู่สวนผุนเฮาคือว่าได้เอาซ้ำ
เห็นวงปากกาเข้าไป
คิดถึงไปซีมบ่
พี่หน้ามะเขือแสบตัวนี้สิ
มันต่างกันตรงไหนวะ
อืม
มันก็เป็นสีนี้อยู่
เงาบ่พักกันนุ่งมันก็ไข่
มันเป็นสีม่วง
เอา
เอา
ก็ไม่เป็นสีขาว
อันได้สีขาว
สีขาวมีเครือเดียวหัน
มังม่อนอันนี้น่าซื้อไปปลูกเลยเด้นี่ อีปุกพี่น้องอีปุก
อะไรมันบ่งวะ
มือนี่เสียวอีปุกไปนำอีปุกหลาย
นี่เป็นนุ่งพ่นนะ ข่วง
สมมึงตาย
บก
พี่น้อง
บกไปสบาย
เก็บบักพริกไปกินกับสม สมหมูสมเนื้อสมปลาสมผักกินได้เบิด
ส้มเนา
อัน บักพริกพันธุ์นี่อยู่ได้โดนเด้นี่
นี่พี่กินูแม่นบ่
อืม
อุปุอีปิ
เมื่อเดี๋ยวแท็กซี่ทดลองยาเนาะกัดใส่เฟืองเลย
โอ้
บ่ซิมคือแก้วมังกรบ่
บ่บ่
รสหวานรับประทานง่าย
บ่ได้ซิมให้เบิ่งคือแก้วมังกรดอก
ไปบ่มมื้อนึงมันจั่งแซ่บ หามื้อสิได้กินบ่นี่
อืมก็ปลูกเป็นวะ
มาสวนเพิ่นแต่ละเทื่อพี่น้องเอ้ย ไพ่ซิ บอกเพิ่นอยู่ว่าอย่าให้หลายอย่าให้หลายเพิ่นก็ให้คือเก่า โอ้ยอยากอายคนเมื่อได้บัดนี้เนาะ <laughs> ตำบักหุ่งกินก่อน
มันไม่กินนูวะ
อยู่ อยู่ทงอยู่ไฮอยู่หน้าเออ
เอาบักพริกอ้วนเอาบักพริกขี้หนู
พี่ขี้รู้ซื่อๆ
เอาเอาหน่วยสีแดงเด้อ
หอมตำดัง หอมเตะดัง
เกม
แซ่บ
เอาคือขาวเข็ดเหรียญ
ขาดแต่อีปูดองเอ้ย
ใส่ละอีปู
มันมันมีครับ
ม่อนลงไปเอาอยู่ตรง
พี่
เด้อพี่น้อง อันยอดมันละกินกับตำบักหุ่ง
เงาไหม ไอ้กุ้งน้ำหน่อย
มามาบัดนี้ แล้วล่ะพี่น้องมาบัดนี้เห็นขาวเข็ดเหรียญจังซี่พี่น้องเอ้ยบักพริกสดพริกขี้หนูเนาะ พริกขี้หนูเนาะ เอา